เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นใครวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไปนะ
เป็นไรบ้างอึดเป็นไรบ้าง
ไม่เป็นไรสวัสดีครับผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่า วันนี้ผมมากับเพื่อนหนุ่ยนะครับ
สวัสดีครับผมนุยนะครับจากช่องนุยป่านะครับ
แล้วก็วันนี้นะครับมากับเพื่อนคนพิเศษครับคือเพื่อนเอิร์ธนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นเอิญนะครับ
ครับผม วันนี้เนี่ยผมและเพื่อนหนุ่ยนะ ได้มาอยู่ตรงสถานที่แห่งหนึ่งนะ คือที่ไหนเลย
วัดล้าง
ก็นะครับวันนี้เนี่ยผมได้มาอยู่ตรงสถานที่ร้างแห่งหนึ่งนะ ตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในป่านะ ก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสถานที่ร้างนะครับ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันในคลิปครับก่อนไปชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามให้ผมด้วยนะ ครับไว้ไปเจอกันในคลิปครับผมเดี๋ยวผมจะไปสำรวจสถานที่นี้นะ
นะครับ ผม เราได้ยินที่ทางของ
เพื่อนเอิญนำไปเลยก็ได้นะ
ตรงนี้
ไปเพื่อนเอิญ
ที่ล้างหนึ่งหนึ่งครับ
ไปดีไหม
ตรงนี้มันจะเป็นที่ที่ GX2 นะเคยมาด้วยนะ พี่สอนครับ
เฮ้ย
ผมใจเพื่อนเอิญนำนะ
วัดล้าง อาจจะมีอะไรเป็นเอิญ เดิน
ตรงนี้นี่คือที่ไหนเอ่ยเอิร์ธเพื่อนเอิร์ธเคยมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นเอิญเป็น
ตรงนี้นี่คือที่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่
ที่วัดร้างครับ
อ๋อคือว่าล้างนะ
เป็น
ระวังงูด้วยนะเอิร์ธ
เป็นนะ
อืม
ผมจะไปสำรวจกันนะ
ไม่มีอะไรหรอก
นะ คน ได้ยินเสียงอะไรไหมนะ ตรงนี้มันจะเป็นโรงอาหารหรือเปล่า
ไม่ไม่มี
มันจะโดนทุบไปส่วนหนึ่งด้วยนะ เราลงไปดูแถวๆด้านล่างดีก่อนนะ
มีที่รัก
นี่จะเป็นห้องน้ำเก่านะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ย ผมจะได้มาครั้งแรกเลยนะ
อืม
ก็ตรงนี้นะครับมันจะมีจีวรของพระด้วยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่วัดร้างครับผม
ข้างล่างนี่เป็นบ้านคนเหรอ
ไม่รู้
CNA หรือผมไล่ซีเอ
นี่น่าจะเป็นโรงครัวเก่านะโอ้โห
นี่นะ ใช่เป็นโรงอาหารเก่านะ
คน น่ากลัวนะ
มันคืออะไรไม่รู้
น่าจะเป็นโรงอาหารเก่านะ
ใช่ครับทุกคน แล้วก็เนี่ยระหว่างมาเนี่ยนะลมพัดตลอดเลยครับทุกคน
ใช่ลมพัดนะ เย็นเยือกๆเลยนะ
ใช่ทุกคน เราจะลงไปข้างล่างกันนะ วันนี้ก็มากันเยอะนะครับเลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับ
ข้างล่างสามารถไป ได้
ข้างล่างนั้นมันจะเป็นลำธารหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ไฟฉายเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ชาร์จแบตเลยนะ แต่เราเนี่ยจะไปสำรวจกันแถวๆนู้นดูก่อนไหม
ไป
มันเป็นวัดร้างอะติดอยู่ในป่านะ
คนนี้ก็ได้ มีเสียงคนนี้เป็นคนเสีย
ใช่
นะ
ขององค์ก็
ทุกคนครับฟังนะครับมันจะมีเสียงตุ๊กแกร้องเลยนะ
ที่ฉันรู้สึก แต่ว่า ของเก่าอ่ะที่เขาสร้าง ที่เขาแบบหยุดสร้างไปแล้วก็เขาเก็บ
มันจะเป็นของเก่านะ
เนี่ยทุกคน
ที่สร้างนะ อืมจริงๆ
ตรงบันไดมันขึ้นไปได้ไหมเพื่อนเอ๋ย
ได้
เพื่อนเอ๋ยนำนะ
มันขึ้นไปนะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะ
อืม
เป็นบรรยากาศตอนเช้าก็มันจะวังเวงครับ แต่ตอนมืดเนี่ยมันจะวังเวงกันนะทุกคน
อืม นี่เลยนะโห อย่างรกเลยนะทุกคน ลมพัดนี่เย็นมากเลยนะ
นะครับผมพัดตลอดเลยนะ
เป็น จัด
ลมพัดตลอดเวลาเลยนะ อืม
ทุกคน
อืม
เป็นหลังคาเลยนะ
หลังคา หลังคาคือเป็นที่ว่านะเรายังไม่ได้ สร้างเลยนะ
ข้างหน้ามันจะเป็นอะไรเอ่ย
นะ
ไม่ทราบ
อันนี้มันคืออะไรนะเอิร์ธ
ไม่ทราบเลย ก็มาครั้งแรกแล้ว
ใช่ เอ่ยมาเนี่ย
ลองสำรวจดูไหม
คืออะไร
นี่คืออะไร น่าจะเป็นที่ใส่น้ำ
ใส่น้ำ
มันมืดนะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ทีนี้ก็มาสำรวจนะ
นะ
ตามเพื่อนเอิร์ธไปนุ้ยไป
แป๊บนึงนะตา
ได้เลยเพื่อน
แผนกล้องขึ้นมาด้านบนนะนุ้ย เดี๋ยวคนดูนะ
มันเป็นที่นะ
ตอนนี้มันจะเป็นทางเดินนะ ดูนะผม
มันสร้างมากเลยนะ มี
เหมือนข้างหน้าน่าจะมีพระพุทธรูปด้วยนะ
มีเก้าอี้นะทุกคน ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะ มองด้วยตาเปล่านะ แต่ในมุมกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ
เราไม่ต้องเข้าไปดีกว่านะมันอันตรายนะทุกคน
อยู่ข้างนอกเลย
อยู่ข้างนอกเพราะนั้นทุกคนเนี่ยได้ดูนะ เนี่ยทุกคน เห็นพระพุทธรูปหรือเปล่าครับ ก่อนมานี่คือผมต้องขอ อนุญาตก่อนนะครับ
อืม
คือจะมาซีซัวนี่ไม่ได้นะ ข้างหน้านี่มันคืออะไรเอ่ย
น่าจะเป็นกุฏินะ
กุฏิเก่าแน่นอนอืม
เราลงไปก่อนไหม รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว อยู่ไปนานๆเนี่ย หรือว่าเราจะไปสำรวจข้างหน้าอีก
น่าจะเป็น
ข้างหน้า
โรงอาหารอีกนะ แต่ก็ไม่ทราบนะ
เราไปข้างหน้านู่นกันดีไหม
ที่ผมคิดว่าเป็นโรงอาหารผมเห็นแก้วได้ อ๋อ
เราไปดูข้างหน้านะ ให้เพื่อนเอิญแนะนำนะ เพื่อนเอิญนำไปข้างหน้าก่อนเลยนะ
ได้ ห้องเป็นห้องเก็บโต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อืมอืม
ข้างล่างนี่คืออะไรเอ่ย
น่าจะเป็นห้องเก็บพวก
ใช่
โต๊ะเหมือนกันครับ
ระวังนะเอิญ
น่าจะเป็นห้องครัวเก่านะ
นี่เป็นห้องครัวเก่าอีกจุดนะ
อืม นี่นะที่คุณบอกว่ามีแก้วด้วยนะ
มีพวกแก้ว มีแบบ
ผมมีลำธาร
ลำธาร
ขอ
ได้ยินเสียงไหม
อืม
เสียงดังฟังชัด
ขออภัยนะครับทุกคน กล้องผมมันจะมัวๆนะ
ผมมองไม่เห็นนะคือ
ปกติแล้วนะครับ
ดีนะ
เสียวว่าไม้มันจะหักมากเลยนะ
ใช่
เกี่ยวไม้หักมากเลย ตอนนี้ติดเลย
เดี๋ยวเราว่า เราเนี่ย ขึ้นไปข้างบนกันก่อนดีกว่า เพื่อนนุ้ยรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
คือว่าบรรยากาศข้างรอบข้างเนี่ยวังเวงมากเลย
วังเวงมากๆครับทุกคน แล้วเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมมาในสถานที่แบบนี้นะปกติเนี่ยผมจะมาแบบเป็นแบบป่านะครับทุกคน ไม่เคยมาที่อะไรแบบนี้เลยนะ ช่วยทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้มีจิตใจจะมาลบหลู่เลยนะครับ ผมเลยอยากจะมาถ่ายทำให้ท่านพี่ๆลุงป้าน้าทุกท่านได้รับชมนะเนื่องจากเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตอนที่ผมไลฟ์เนี่ย
เนี่ยถ้าเข้าไปข้างในนี่น่าจะมีกุฏิเยอะ
ยังไงนะ
เออ
เราขึ้นไปดูไหม
เนี่ยข้างหน้านี่
เราถอยเลย
มีพระอยู่นะ อยู่ข้างบน
ข้างล่างนี่จะมีแต่กุฏิเลยใช่ไหม
เป็นกุฏิที่แบบพระคอยพักเนี่ย
อืม ไปเดินนำให้
ผมว่าเนี่ยจะเดินไปข้างหน้าหน่อย
กุฏิเก่านะประมาณนี้
มันข้างหน้านี่จะเป็นกุฏิร้างที่เอ๋ยเคยบอก
น่าจะเป็นกุฏิร้าง
ทุกคน รู้สึกมันมีเสียงคนเดินมาเลยนะ
อืม แล้วนั่งได้ยินเสียงไหม
มันมีอะไรไม่รู้นะ
มันน่าจะเป็นห้องโถงใหญ่ นะ ข้างในมันน่าจะเป็นห้องโถง
เดี๋ยวลงไปดีกว่านะ
ที่เราพาพักเอาไว้พักกัน เพราะมันเป็นห้อง
อืมใช่อืมใช่
ห้องโถงใหญ่ ลองขึ้นไปดูป่ะ
ไป
ห้องนี้ห้องโถงกว้าง
มันจะมีเศษซากจีวรเนี่ย เยอะมากนะพี่
ฟ้าก็เปลี่ยนขึ้นมา
อืมฟ้าเปลี่ยนหมดเลยนะ
ใช่ เหมือนฝ้าที่เขาปูไว้นะเสียวเลยนะ
อืม
ทางนี้
เปลี่ยนหมดแล้ว
ด้านหลังมันจะเป็นป่า
ใช่ครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเดินขึ้นไปมันจะเป็นกุฏิแบบที่พาพักอะหลังเล็ก
อืม
เดี๋ยวเราเดินลงไปกันเลยดีกว่านะ อยู่นี่นานรู้สึกไม่ค่อยดีนะมันเริ่มดึกแล้วนะ
ไป ไปไปเราว่า ไปข้างหน้าดีกว่านะ
เดี๋ยวเราลอง
เพราะว่า
ออกไปข้างนอก
แล้วคืนนี้เหมือนพระจันทร์จะเต็มดวงแล้วนะทุกคน
พระจันทร์เต็มดวงนะ
พระจันทร์จะสว่างเลยนะ
เฮ้ยวันนี้ยังไม่เต็มดีนะคะจ๊ะ
ใช่ครับ
ไม่เต็มดวงนะจะสว่างตรงนี้นะคะ เห็นว่า
ใช่ใช่ดู
ฮะ
นะครับ เมื่อกี้ก็ได้สำรวจ
มัน ใช่มันจะทั่วแล้วนะ
ไปจุดแล้วนะ
เดี๋ยวเราเองไม่นานเดี๋ยวเราว่า
ฟ้าก็สุดโสมมากนะ
เราจะเดินทางกลับกันเลยดีไหม
ก็
ก็
จะต้องเดินทางกลับแล้วเพราะมันดึกแล้ว
ใช่ ใช่นะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะ
ใช่ครับ ไอ้รู้สึกไม่ค่อยดีอะขอมีดไว้หน่อยก่อนได้ปะ
ก็
ได้
มันจะเป็นมีดของพี่แดงนะขออภัยทุกคนถ้ากล้องไม่สวย นี่นะครับพี่ผมเนี่ยยืมมีดพี่แดงมานะผมเนี่ยจะดูแลอย่างดีนะ
อืม
ไอ้นั่นเป็นลูกอะไรไม่รู้นะ ใหญ่นะ
ดูอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน
ดูอะไรนี้นะ
ผมขออนุญาตเอาไฟฉายนะไว้บนหัวนะครับพี่ เนื่องจากผมมันจะถือมีดนะ ถ้าเพื่อนมีถือให้ได้ไหมเนี่ยไฟฉาย
ข้างแล้วนะมาเราถือนะ มาเดี๋ยวเราถือให้
เราลองกลับไปทางเดิมไหม
เราไปตามทางนี่แหละ
ไปทางว่า
นะเราไปตามทางนะ แล้วผมถือมีดแล้วนะ อุ้ยทำไมมันมืดอะทุกคน
นี่จะเป็น น่าจะเป็นโบสถ์นะ
ใช่ มันยังสร้างไม่เสร็จด้วยนะทุกคน
เขาสร้างไม่เสร็จแล้วปล่อยร้างเลย ไม่มีใครมาดูแล
ใช่ไหม นี่เลยน่าจะเป็นโบสถ์นะ เป็นเรือขาวทุกคนดูนะจะเป็นโบสถ์นะทุกคนมองเห็นไหม
นี่น่าจะเป็นราคา
มองเห็นกันไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เป็นใครวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปนะ
เป็นไรบ้างอึดเป็นไรบ้าง
เฮ้ยเป็นไรปะ
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรเพื่อน
อืม
โอ้
เฮ้ยไม่น่าเพื่อใจเลยนะ
โห เพิ่มไปแป๊บเดียวนะตัวอะไรไม่รู้น่าจะเป็นคน
มันไปไหนละ
น่าจะวิ่งไปฝั่งนู้นนะ
บ้าเพราะว่า
เมื่อกี้รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นคนนะ
ไม่รู้นะหายไปไหนไม่รู้
เป็นคนบ้าเมื่อกี้ผมว่า เป็นไรไม่รู้
โอ้เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเพื่อน
โอ้โหเมื่อกี้น่าจะให้เอิร์ธถือมีดด้วยนะ
ใช่
ผมทีนี้ผมเพ้อใจนะ
มันมาจากด้านหลังนะมันน่าจะมาจากทางนี้
น่าจะมาจากทางป่านี่แน่เลยนะ ผมไม่น่าเผื่อใจเลยนะทุกคน
ถือมีดก่อนเอิร์ธนะ
ช่วงที่แบบว่าหันหลังให้พอดีครับ
ไปรีบกลับกันดีกว่านะ
รีบกลับรีบกลับรีบกลับเถอะ
ไป
โอเค
ถือมีดก่อนไม่ดีนะ
ใช่โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์
เออไม่เป็นไรมากใช่ไหมเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน
และ Lek ด้วย
ถ้าลองนิดนึงไม่คง
ใคร
นะผมลาไปก่อน
ไม่เป็นไร
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามให้ผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ